เด็กที่นิ่งไม่ยอมทำอะไรเลย ไม่ยอมให้ความร่วมมือ วันนี้ครูอิ่มนะคะ จะมาบอกวิธีการในการที่รับ อ้าวไม่สนหรอ นี่ช้างสีชมพูเลยนะ อ้าวไปแล้วละอ่าสวัสดีค่ะครูอิ่มนะคะ จากสถาบันกระตุ้นพัฒนาการ Mental Kids ค่ะ นอกจากว่าเราจะเจอเด็กที่ไม่นิ่งแล้ว เรายังเจออีกกรณีนึงค่ะ ก็คือเด็กที่นิ่งไม่ยอมทำอะไรเลย ไม่ยอมให้ความร่วมมือ วันนี้ครูอิ่มนะคะ จะมาบอกวิธีการในการที่รับมือกับลูกที่ไม่ยอมให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมนะคะ ที่เห็นเมื่อกี้ก็คือ ไม่ว่าเราจะชวนทำอะไร เอาของเล่นมาล่อแค่ไหน น้องก็จะฟุบตัวลงไปหรือทิ้งตัวลงไปกับพื้นอ่าไม่ยอมร่วมทำกิจกรรม ซึ่งตรงเนี้ยเราอาจจะเริ่มจากการปรับหาของเล่นที่ลูกเนี่ยให้ความสนใจมากๆอ่าเพราะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีความสนใจที่แตกต่างกัน มีวิธีการที่แตกต่างกัน ถ้าเขาชอบนอน เราอาจจะลงไปนอนกับเขาก็ได้ อาจจะใช้ของเล่นเนี่ยเป็นดาวที่ติดบนเพดานอ่าหรือว่าปรับของเล่นให้เป็นสิ่งที่เขาสามารถนอนแล้วก็หยิบมองได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เริ่มฝึกการนั่งอ่าก็คือเราค่อยๆฝึกอย่างช้าๆ เราดูก่อนว่าลูกเราเนี่ยนั่งได้นานแค่ไหน สนใจกิจกรรมได้นานแค่ไหน สมมติว่าน้องสามารถนั่งได้สักสามนาที โอเค เราก็เริ่มจากวันแรกเราลองฝึกสี่นาทีก่อน ยืดมากกว่าที่เขาทำได้เนี่ยไปอีกหนึ่งนาที แล้วพอเขาทำได้ครบสักสี่นาทีปุ๊บเราค่อยปล่อยเขาลงไป อยากจะนอนเขาอยากจะกลิ้งอ่ะเราก็ปล่อยเขาไปแล้วเราค่อยๆเริ่มใหม่ ค่อยๆเพิ่มเวลาไปเรื่อยๆ จากสามนาทีเป็นสี่นาทีจนพอเขาเริ่มนั่งสี่นาทีได้ปุ๊บเราก็ค่อยๆเพิ่มเป็นห้านาที เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนณวันหนึ่งเขาจะสามารถนั่งได้นานมากขึ้น แต่ว่าก็จะมีปัจจัยที่ต้องคำนึงถึงนั่นก็คืออายุของลูกเรา ยิ่งเด็กเล็กเนี่ยเขาก็จะยิ่งนั่งได้น้อย เราก็ต้องดูว่าลูกเราเนี่ยอายุเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะนั่งได้แค่ไหน ค่อยๆเพิ่มระยะเวลาลงไปค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ